แต่เราก็ฟังหูไว้หูครับผม เต็มที่ผมก็ ถ้าขับก็ไม่เกินสองดอกครับ <laughs> ถ้าโหลดมากนะครับต้องประกอบไปด้วยแหล่ง พลังงานเขาแล้วครับผมคือหม้อแปลงนะครับผม อย่างเต็มที่ก็ ห้า สามสิบแอมป์นะฮะสามสิบแอมป์แปดสิบห้า ศูนย์ แปดสิบห้านะครับ rectify แล้วก็น่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบหน่อยๆครับผม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็ มาชม กันครับคลาส D ครับผม ยังไม่ได้เกี่ยวกับ เอ บี บิต นะครับผมมาดูคลาส D กันครับผม มายั่วกิเลส ของท่านผู้กำลังจะประกอบบิดครับผม นะเผื่อมีทางเลือกครับผมนี่ สี่ดอกครับผมสิบแปดนิ้วสี่ดอกครับ แต่บริด หม้อแปลงยี่สิบห้าแอมป์เนี่ยได้แค่ข้างละสองดอกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ยี่สิบห้าแอมป์ข้างละสองดอกนะฮะ นอกจากห้าสิบ สามสิบแอมป์ขึ้นนะฮะถึงจะ ได้สามดอกสี่ดอกนะฮะ แต่นี่ คลาส D ห้า Pro ห้าพัน Pro ครับผม สิบแปดนิ้วข้างละ สี่ดอกนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ แหล่งจ่ายของ เหมือนกันครับผม คือหม้อแปลงหรือ switching นะฮะ รองรับไฟหนึ่งร้อยสามสิบ ตั้งแต่เจ็ดสิบห้า ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ไฟทดสอบผม หม้อแปลงสามสิบห้า ศูนย์ สามสิบห้าใช้การไม่ได้ครับผม <laughs> ผมว่าจะลองให้ให้ฟังแล้วไม่มีเสียงเลยครับ กินไฟตั้งแต่เจ็ดสิบห้านะครับไฟเจ็ดสิบห้าต้องใช้ หม้อแปลงห้าสิบ ศูนย์ ห้าสิบหรือห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้าครับ rectify แล้วก็ได้เจ็ดสิบห้านะครับผม แต่นี้ ใช้ไฟ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแน่เนี่ยฮะเนี่ยหม้อแปลงนี้ rectify แล้วได้ ประมาณแปดสิบ เพราะว่าเป็นหม้อแปลง หกสิบ ศูนย์ หกสิบครับผม เราก็จะมาลองกันครับผมแต่ผมก่อนจะลองผมก็จะบอก ให้ท่านผู้ชมก่อนนะฮะเนี่ย ที่ท่านที่จะ ประกอบบริดนะฮะโอ้โหมันยุ่งยากนะครับ ราคาไม่ทิ้งกันครับผมเนี่ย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 บิด บิดก็ทำยากแล้วก็ วุ่นวายนะ นะ พันหกพันเจ็ดพันแปด เกือบสองพันนะบิดนะฮะ นะบิดนะฮะที่ผมจะทำที่จะทดสอบให้ชมนะฮะ อันนี้พันเจ็ด ราคาไม่ทิ้งกันครับแต่มันได้ สี่ดอกก็ท่านผู้ชมมันก็ ดีกว่า คาร์ดดีบางเจ้านะครับเล็กๆแต่ รับไฟแค่เก้าสิบ เก้าสิบห้า เปิดแป๊บเดียวก็ พังนะฮะ บางเจ้านะฮะ แต่นี้มัน จากทางร้านเขาถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาก็ไม่กล้าการันตีนะครับผม สี่ดอกครับผม นะไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรมากมายครับถ้ามันพังเราก็ถอดตัวนี้ออกถอดเฟสตัวนี้เปลี่ยน ตัวไหนวัดเนี่ยตัว R ตัวนี้อะไรพังก็เปลี่ยนครับเนี่ยพวก ง่ายนะแต่ก็ แต่บาง บางเจ้าก็ไม่สามารถซ่อมได้ประกอบได้อย่างเดียว <laughs> เออบางช่างเขาก็จนหัวเราะโอ้มีหน้าที่ประกอบอย่างเดียวซ่อมไม่ได้ มันเป็นของของเราเองนะเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะไรเสียนะส่วนมากมันจะตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ กับ ไอ ซี เนี่ย ไอ ซี ค่าดีเนี่ยพวกนี้นะ มันจะไหม้มันจะร้อน ร้อนคือการเป่าพัดลมไม่ดีแล้วก็ใช้พัดลมดีๆหน่อยฮะก็ขึ้นอยู่กับการโหลดนะฮะถ้าเราโหลดสี่ดอกนะฮะสองโอห์ม นะมัน สองคู่มันก็ อาจจะร้อนแต่เราก็ใช้พัดลมเป่านะฮะ ใช้พัดลมคุณภาพนิดหนึ่งเป่าให้มันเย็นนะ สิ่งส่วนมากคาดดีจะไม่ ไม่ค่อย สูญเสียพลังนะฮะสูญเสียพลังงานในการ ความร้อนนะฮะ คาร์ด เอ บี คาร์ดบริดพวกนี้ร้อนฮะ ใช้พลังงานเสีย เสียพลังงานไปตั้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บางครูบาอาจารย์ก็ เขาก็บอกนะฮะให้ สมมติว่ามีหม้อแปลงสามสิบแอมป์หกสิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หกสิบห้าเขาก็บอก เอาหกสิบห้าคูณ นะคูณสามสิบแอมป์ เท่ากับแล้วก็ เท่ากับได้เท่าไหร่ก็เอาไปคูณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นพลังงาน ของวัตต์ของหม้อแปลงได้แค่นั้นในการสูญเสียเขาก็ สูญเสียเขาตีไปก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับผม เอ บี แต่ คาร์ดดีนะฮะ มันอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ใช้พลังงานครับสูญเสียอาจจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนิดหน่อยครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ค่ายที่เขาออกแบบนะฮะแต่ที่เหลือมันบิดออกมาเป็นพลังงานหมดเลยครับเนี่ยสองคู่นะอันนี้ เฟสนะฮะสองคู่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันครับผม นี่ มันต่อง่ายนะสำหรับท่านผู้ชมครับผม นี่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 ผมก็จะบอกนิดหนึ่ง เนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นลบนะเนี่ยนี่นี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับผม เนี่ยลบนะเนี่ย วี ซี ลบนะนี่ คือไฟลบนะที่เป็นแถบเขียวขาวอยู่ข้าง คาวปลานะฮะนั่นคือฝั่งลบนะฮะ นี่ฝั่งลบ นี่ นะฮะ จี เอ็น ดี กราวนะครับผมกราว กราวลำโพงดำนะฮะเหมือนกับ เอ บี ครับผมอันนี้ ต่อง่ายนะฮะนี่ แล้วก็ไปเสียบตรงนี้ไป ตรง Rectify เออ ที่มี จี เอ็น ดี เหมือนกันก็เสียบตรงนั้นเลยครับผมนี่ลงกล่องได้นะฮะ คลาส D ตัวนี้ลงกล่องได้ไม่ใช่บิดนะฮะลงกล่องได้นะฮะนี่ ต่อลงกล่องเลยต่อมา เอ พี เค เอ พี เค ก็มาลำโพงสีแดงนะฮะเนี่ยขั้วสีแดงครับผม ขั้วสีแดงฝั่งนี้ก็ วี ซี บวกนะฮะเนี่ยต่อง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับผมสี่จุดนะท่านผู้ชมครับผม แต่คลาส ดี บี บิด ต่อยากหน่อยนึงครับผม ครับ ฝั่งมาทางนี้ ผมก็เอาสายออกมาแล้วครับผมนี่ บวก in นะฮะ เห็นท่านผู้ชมถามผม in เนี่ยมันคืออะไร สัญญาณนะฮะ สัญญาณจากโทรศัพท์เราหรือสัญญาณจาก volume นะฮะบวก ก็ใส่สีแดง ลบก็ใส่สีขาวผมลิงก์ออกมาครับผมต่อออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้ไอตัวหนีบแล้วนะครับแปะนะครับผมผมเจอแล้วครับผม แปะดำเลยครับผมช็อต ซ่อมอีกครับดำไหมนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับผมว่า น้ำเสียงของ ห้าพัน Pro ไอพวกขับสีดอกนะครับมันจะ น้ำเสียงนะมาฟังน้ำเสียงนะฮะแต่ไม่ได้ฟังคุณ คุณภาพพลังงานของมันนะฮะมาฟังน้ำเสียงครับผม นะครับผม คลิปนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งเราก็จะทำการ ต่อครับผม ต่อสายก่อนนะครับผม ต่อสายครับผม เริ่มแรกแล้วก็ ดูเลยฮะ เน้นฝั่งบวกก่อนนะฮะนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งบวกครับผมนี่นี่บวก ไฟ วี ซี บวกครับผม วี ซี บวกก็ตรงนี้ครับผมนี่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  ฝั่งที่ ที่ไม่มีแถบขาวนะฮะนี่นี่นี่ ท่านผู้ชมง่ายๆมือใหม่ ฝั่งไม่มีแถบขาวนี้นะครับเป็นบวกครับผมนี่นี่แล้วก็ เสียบแล้วก็เอามาเลยครับสายบวกครับผม นี่ สายบวกเราจะเน้นให้ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ครับผมเสียบเลยตรงนี้ครับผมบวกครับผมไฟนะฮะ วี ซี บวกครับผม จากหม้อแปลง แปะ เนี่ยฮะที่ผมใช้ประจำครับเดี๋ยวจะผมบอกท่านผู้ชมกันเห็นไหม มันไม่ มันออกง่ายนะท่านผู้ชมนี่ มันออกง่ายครับแต่ที่ไม่ได้ใช้ประจำเนี่ยโอ้โห ค่ายที่มาใหม่เนี่ย เสียบดังแป๊กเนี่ย ดึงออกเนี่ยต้องใช้พลังงานเนี่ยเผลอๆบัดกรีไม่ดีสายหลุดครับผม ต่อไปแล้วก็ พี ซี ลบครับที่เป็นขาวๆนะฮะขาวปลาที่ ที่มีฝั่งขาวๆนะฮะแถบมันเป็นลบครับผม นี่ ฝั่งลบสัญลักษณ์สีเหลืองตามหลัก ให้เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็ฝั่งนู้นนะครับผม นี่นี่นี่ ที่เขียนว่า วี ซี ซี ลบครับผม แล้วก็ เสียบเลยนะ เนี่ย ต่อไปนะครับผม สายลำโพงครับ สายลำโพงนี่ฮะต่อง่ายไหมฮะ สายลำโพงผมนี่ สายลำโพงนะแล้วก็เสียบเลยฮะ ถ้าถ้าเรานี้ปุ๊บเราก็ เสียบลงไปเข้าตัวป้องกันลำโพงนะฮะ ท่านผู้ชม เนี่ย จากสายลำโพงนะเข้าไปตัวป้องกันลำโพงนะถ้าเราต่อแบบเป็นระบบนะฮะ เข้าไปตัวป้องกันลำโพงจากตัวป้องกันลำโพง ตัวป้องกันลำโพงมันจะเขียนว่า แอมป์ นะฮะ แอมป์ นะฮะเนี่ยฮะจาก เอส พี เค ตัวนี้เข้าตรง แอมป์ ตรง แถบขั้วลำโพงแป๊บนึงครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมบอกว่าเวลาต่ออธิบายให้ชัดๆนิดนึงนะผมจะ เดี๋ยวจะบอกแต่มันจะนานนะครับผมผมแค่ นี่นี่นี่ครับผมเดี๋ยวจะ เดี๋ยวท่านมือใหม่จริงๆแบบ มัน มัน ไม่มีที่ปรึกษานะครับผมนี่ไงครับผม แอมนะฮะ นี่แอมนี่เห็นไหมแอมครับผม แอมจากตัวนี้นะครับผมนี่แอม แอม อาร์ แอมก็ จากนี้ครับผมจากนี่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 แอมนะครับผม แอมนะฮะนี่นี่จากนี้ครับผม จาก จาก เอส พี เค แอมเนี่ยฮะ จากตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวขั้วลำโพงแล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับแอมเนี่ยครับผม นี่นี่นี่ เข้ามาจากตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็ เอส พี เค นะฮะ ฝั่ง เอส พี เค นี่ก็ เข้าไป ฟิวครับผม นะ เอส พี เค ตัวนี้ก็ เข้าไปตรงฟิวเลยนะครับกระบอกฟิวครับผม นะ แต่ผมอาจจะชำรุดนิดหนึ่งครับผมทำ ตรงนี้อาจจะเข้าไปฟิวนะครับผม จากฟิวแล้วก็ จากฟิวแล้วก็เข้าไปแท็บสีแดงครับผมตรงนี้ครับผม นะ นะฮะใหม่นะครับผม นะฮะ ที่เขียนคำว่า แอม นะครับผมเห็นไหม แอม เอฟ พี เค นะฮะ แอม แล้วก็ อันนี้ตัวป้องกันลำโพงนะครับผมนี่จาก power เนี่ยคือตัวนี้เป็น power นะฮะ แอม นะฮะ ที่เขียนว่า เอฟ พี เค ตัวนี้เข้ามาเข้าตรงนี้นะครับผม จากตรงนี้ก็ไปเข้าตรง ตรงฟิวนะครับผม นะ ตรงฟิวนะ จากฟิวก็ฟิวหลังแท่นนะเข้าไปที่แดงครับผมแคปสีแดงนะครับผม ส่วน ขั้วลำโพง ลบนะฮะสำหรับบอร์ดไดเนี่ยฮะได คลาส D นะฮะ ลบฝั่งที่ดำก็สามารถที่จะ ไปต่อลงกล่องได้นะฮะจาก จาก เอส ซี เค ตรงแท็บ Rectifier คือ จี เอ็น ดี นะฮะมันจะมี สามสี่ จุดอยู่ตรงนั้น แป๊บนึงครับผม งั้นเรามาต่อกันต่อครับผมนี่ บวก ลบ ขั้วลำโพงแต่นี้ทดสอบเราไม่มีเราไม่ได้ผ่าน เราไม่ได้ผ่านตัวป้องกันลำโพงแล้วก็ เสียบเข้า เอส พี เค เลยครับผมนี่ จาก พี เค แล้วก็ กราว จี เอ็น ดี นะครับผม จี เอ็น ดี จาก จี เอ็น ดี ก็ มาเข้าเลยครับผม ขั้วลำโพงลบ นี่นะครับนี่ขั้วลำโพงลบนะฮะ ลำโพงลบเข้าตรงขั้วลำโพงลบเลยนะครับนี่นี่นี่แล้วผมก็ ตรง ข้าง นี่นะนี่ ขั้วบวกนะฮะ ไฟบวก ตรงนี้นะฮะขั้วลำโพงบวก จี เอ็น ดี เก้า ขั้วลำโพงลบนะฮะครบแล้วครับผมนี่ผมต่อครบแล้วครับผม ต่อไป ก็เป็นสัญญาณครับด้านหลังนี่ครับผมนี่นี่นี่ บวกและลบ แล้วก็หนีบครับผมนี่นี่ ขั้ว ขั้วบวก แล้วก็หนีบเข้าเส้นสีแดงที่บัดกรีออกมานะฮะ ป้องกันป้องกันไว้นะครับมันเดี๋ยวมันจะเป๊ะ มันเคยครับผมเคยแล้วครับผม เนี่ย ฝั่งลบ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับมันหนีบไม่แน่นนะให้จระเข้น้อยนะ ปากจระเข้นะ หนีบไม่แน่นก็แปะนะแล้วก็ ควรขึ้นอีกครับผมนี่ จบแล้วครับแต่ผมจะผู้ชม เดี๋ยวลอง เปิดเสียงดูครับผม ว่ามันจะ ดังไหมนะ เราต้องก็เปิดซาวหนังเหมือนเดิมนะครับผม ซาวหนังกลางแปลงครับผม เปิดสวิตช์ดูครับ ยืมไฟตัวนี้นะ จะขวนขึ้นไหมครับ เห็นไหม มันโหลดโหลดนะโหลดโหลดฟังนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
น่าเห็นไหม มันดังจริงนะผม กินไฟมากจริงๆนะครับผม <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
This is D J Non Battle Mix.
สิบเอ็ด เป็นไงครับผม มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะทำไดบริดครับผม คลาส D ประหยัดเวลา เล็กเบานะ ราคา พันหกพันเจ็ดถึงราคาสองพันนะแล้วแต่ค่ายนะครับผม เนี่ยแต่ละบอร์ดนะครับผมถ้าขายเป็นคู่ก็สามพันหกอะไรประมาณนี้ครับแต่มันก็ ขับได้สี่ดอกครับผมสี่ดอกครับคิดเอาว่าสี่ดอกกับสองดอกครับผม แต่ยังผ่านหลอดโหลดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับผม เสียงดีครับผมเนี่ยไม่ฮัมครับเห็นไหมฮะ เงียบกิ๊บเลยครับ
This is D J Non Battle Mix.
นะถ้าบางเจ้าแบบไฟไม่ถึงก็จี๊ดนะถ้าไฟไม่ถึงครับผม คลาส D ห้าพัน Pro สี่ดอกครับผม ต่อง่ายครับเสียงดีครับผมทุกย่านความถี่นะฮะที่ร้านก็บอกครับผม
Battle Mix activated.
ในเปอร์ชัวเขาบอกใบชัวเขา อ่าสคริปต์เขาบอกก็ว่า สอง โอห์มนะฮะถ้าหนึ่งร้อยสามสิบ วี ที ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รับได้ถึงตั้ง ห้าพันหก เลยนะฮะผมว่าก็โอ้โหพลังงานมันสร้างมาสุดยอดมากครับผม
This is D J Non Battle Mix.
แต่เราก็ฟังหูไว้หูครับผม เต็มที่ผมก็ ถ้าขับก็ไม่เกินสองดอกครับ <laughs> ถ้าโหลดมากนะครับต้องประกอบไปด้วยแหล่ง พลังงานเขาแล้วครับผมคือหม้อแปลงนะครับผม อย่างเต็มที่ก็ ห้า สามสิบแอมป์นะฮะสามสิบแอมป์แปดสิบห้า ศูนย์ แปดสิบห้านะครับ Rectify แล้วก็น่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบหน่อยๆครับผม
Battle Mix activated.
แต่เปรียบเทียบแล้วกับค่ายอื่นที่เขาราคา สามหมื่น กว่ามันก็ผมว่ามันก็คุ้มนะครับท่านผู้ชมครับผม ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพเสียง มันคับแก้วนะครับผม คุณภาพเสียงคับตู้ลำโพงอะไรประมาณนี้ครับถ้ามันเสถียรแบบ ก็น่าลุ้นนะครับท่านผู้ชม ที่ผมทำ bridge นะฮะผมทำให้ท่านผู้ชมดูนะฮะสำหรับ bridge นะฮะ อ่าบางท่านท่านผู้ชมเนี่ยบางท่านบางคนก็ ไม่สำเร็จนะฮะพังก็ลื้อนะ ใจร้อนนะฮะเพื่อจะ ไบอัสผิดขานะใจร้อนเกินไปนะเราต้อง ทำค่อยๆทำนะฮะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ สอบถามได้สำหรับ ในช่องผมนะฮะคลิปก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะเดี๋ยวท่านผู้รู้หลายๆท่านก็จะมาคอมเมนต์นะฮะในช่องผมก็มีท่านผู้รู้อีกเยอะแยะครับผมที่มาสอดแนมอยู่ครับท่านมาดูถ้าไม่ถูกแล้วก็ ท่านก็จะบอกนะท่านผู้ชม ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกันในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับท่านผู้ชม เข้ามาชมแล้วก็ คอมเมนต์ถ้าแบบลักษณะว่า เราไม่เข้าใจสิ่งใดเดี๋ยวท่านผู้รู้นะเขาก็จะมาบอกนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกเช่นกันครับถ้าผมรู้ครับผม
This is D J Non Battle Mix.
นี่เป็นคลาส D ห้าพัน Pro ครับผม ลองอีกแนวหนึ่งครับ เราไปเปิดมั่วๆบางครั้งมัน มันไป ละเมิดลิขสิทธิ์เขานะท่านผู้ชม ถ้าเขาใจดีเขาก็ให้เราเปิดนะแต่ค่ายที่ผมเปิดในประจำนะ ใจดีครับผม นี่ก็มาให้ชมนะครับสำหรับ ไดบิดกับคาร์ดดีครับผมสี่ดอกนะเนี่ยฮะ <laughs> แต่ถ้าเป็น บิด ของผมเนี่ยที่กำลังทำให้ชมอยู่นะมัน จะขับแค่สองดอกนะ ประมาณนั้นนะ
ดี เจ Shine Remix Three, two, one, let's go.
ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม ขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ